ครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองกันนะครับ เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนอง เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า ซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะนะครับ และบทบาทในการบรรเลง เสียง และวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดของเครื่องดนตรีดังนี้ หนึ่ง การบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะ การบรรเลงดนตรีไทยด้วยเครื่องประกอบจังหวะ หรือเครื่องกำกับจังหวะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำหน้าที่บรรเลงประกอบจังหวะให้กับบทเพลงและวงดนตรี เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะมีดังนี้ หนึ่งนะครับ ฉิ่ง เป็นผู้ควบคุม ใช้ตีกำกับจังหวะของทำนองเพลงให้ดำเนินไปโดยสม่ำเสมอ และมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการตีไปตามจังหวะของทำนองเพลง สอง ฉาบ ใช้ตีกำกับจังหวะของทำนองเพลง โดยตีจังหวะขัดและหยอกล้อกับเครื่องดนตรีที่ช่วยเพิ่มความสนุกครึกครื้นของบทเพลงนะครับ สาม ตะโพน ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ ซึ่งจะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกับกลองทัด นอกจากจะควบคุมความช้าเร็วของทำนองเพลงแล้ว ยังช่วยให้เพลงสนุกสนาน สี่ กลองทัด ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ ซึ่งจะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนไปกับตะโพน ห้านะครับ โทนรำมะนา ใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ จะต้องตีสอดสลับให้สัมพันธ์กลมกลืนกัน และควบคุมความช้าเร็วของทำนองเพลง ซึ่งเป็นการเพิ่มอรรถรสและความสนุกสนานให้กับทำนองเพลง หก กรับ ใช้ตีกำกับจังหวะ มีระดับเสียงขนาดกลาง ตีควบคู่ไปกับฉิ่ง เมื่อตีฉิ่งลงเสียงฉับ กรับก็จะตีลงเสียงกรับพร้อมกัน ห้า เอ้ย ขออภัยครับ เจ็ด ฆ้องโหม่ง ใช้ตีกำกับจังหวะ มีเสียงกังวาน โหม่งใช้ตีกำกับจังหวะในวงปี่พาทย์ วงมโหรี และวงเครื่องสาย สอง การบรรเลงทำนองเพลง ด้วยเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนอง เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีทั้งระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลง และวงดนตรีให้เกิดความไพเราะ เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ระนาดเอก ใช้ตีดำเนินทำนอง มีบทบาทในการเป็นผู้นำของวง ผู้ตีจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการบรรเลงได้ สอง ใช้ตีเป็นทำนอง เป็นเครื่องตีที่ประกอบด้วยลูกฆ้อง และวงฆ้อง จะมีลูกฆ้อง สิบหก ลูก วงฆ้องจะสูงประมาณ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร โดยดำเนินทำนองที่เป็นเนื้อแท้ของของเพลงและเป็นหลักของวง ควบคุมความถูกต้องของทำนองเพลง สาม ขลุ่ยเพียงออนะครับ ใช้เป่าเป็นทำนอง คอยสอดแทรก คอยสอดแทรก ทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงกลาง สี่ ซอด้วง ใช้สีเป็นทำนองและรัวเป็นเสียงยาว เป็นหลักในการดำเนินทำนองของวงดนตรีมีเสียงแหลม เรียนดูสื่อจาก ยูทูบ เรื่องเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองของเพลงนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่การเรียนวิชาดนตรีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ไปกันเลย ค่ะ เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนองแบ่งออกเป็นสองหัวข้อ วันนี้เราจะอยู่กันที่หัวข้อที่สอง การบรรเลงเพลงทำนองเพลงด้วยเครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองจ้า เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลงและวงดนตรีให้เกิดความไพเราะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง ระนาดเอกใช้ตีดำเนินทำนองมีบทบาทในการเป็นผู้นำของวง ผู้ตีจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการบรรเลงได้ สอง ระนาดเอกเหล็กใช้ตีดำเนินทำนอง ลูกระนาดทำจากโลหะ เลียนแบบระนาดเอกที่ทำจากไม้ มีลูกระนาดจำนวน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ลูก คอยตีสอดแทรกทำนองเพลงให้บทเพลงมีความไพเราะ สาม ระนาดทุ้ม ใช้ตีสอดแทรกทำนองเพื่อหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวง เพื่อเพิ่มอรรถรสและความสนุกสนานให้กับทำนองเพลง สี่ ระนาดทุ้มเหล็ก ใช้ตีดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นเลียนแบบระนาดทุ้มไม้ มีลูกระนาดจำนวน สิบหก หรือ สิบเจ็ด ลูก การบรรเลงจะตีทำนองลักษณะเดียวกันกับระนาดทุ้ม สร้างความไพเราะสนุกสนาน ฆ้องวงใหญ่ ใช้ตีเป็นทำนอง เป็นเครื่องตีที่ประกอบด้วยลูกฆ้องและฆ้องวง จะมีลูกฆ้อง สิบหก ลูก ฆ้องจะเป็นหลักของวง ควบคุมความถูกต้องของทำนองเพลง ต่อกันด้วย หก ฆ้องวงเล็กมีลักษณะคล้ายฆ้องวงใหญ่เลย แต่ลูกฆ้องจะมีขนาดเล็กกว่าและมีจำนวน สิบแปด ลูก ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูงนะคะ เจ็ด ปี่ในใช้เป่าดำเนินทำนอง มีบทบาทในการบรรเลง เป็นผู้ขึ้นเพลงและเป็นผู้ช่วยระนาดเอกในการนำวง แปด ปี่นอกใช้เป่าดำเนินทำนอง ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูง เก้า ขลุ่ยหลิบ ใช้เป่าเป็นทำนองคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงสูงแหลม สิบ ขลุ่ยเพียงออ ใช้เป่าเป็นทำนองคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงกลาง เอ็ด จะเข้ ให้ดีดเป็นทำนองและรัวเป็นเสียงยาว โดยจะบรรเลงเป็นหลักในการดำเนินทำนอง และคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะ ซออู้ ใช้สีเป็นทำนอง โดยเป็นผู้ตามในวง ลักษณะการบรรเลงจะหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีอื่นให้เกิดความสนุกสนาน มีเสียงทุ้ม ซอด้วง ใช้สีเป็นทำนองและรวมเป็นเสียงยาว เป็นลักษณะในการดำเนินทำนองของวงดนตรี มีเสียงแหลม สุดท้าย สิบสี่ ซอสามสาย ใช้สีเป็นทำนอง คลอไปกับวงดนตรี หรือบรรเลงคลอไปพร้อมๆกับการขับร้องค่ะ นี่เราก็จบเพียงเท่านี้ ครูอ้อ
ครับ นักเรียนพอจะเข้าใจกันนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่การเรียนวิชาดนตรีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ไปกันเลย ค่ะ เครื่องดนตรีไทยประกอบจังหวะและทำนองแบ่งออกเป็นสองหัวข้อ วันนี้เราจะอยู่กันที่หัวข้อที่สอง การบรรเลงเพลงทำนองเพลงด้วยเครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนองจ้า เครื่องดนตรีไทยประเภทดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงสูงและต่ำ ใช้บรรเลงประกอบทำนองของบทเพลงและวงดนตรีให้เกิดความไพเราะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง ระนาดเอกใช้ตีดำเนินทำนอง มีบทบาทในการเป็นผู้นำของวง ผู้ตีจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการบรรเลงได้ สอง ระนาดเอกเหล็กใช้ตีดำเนินทำนอง ลูกระนาดทำจากโลหะ เลียนแบบระนาดเอกที่ทำจากไม้ มีลูกระนาดจำนวน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ลูก คอยตีสอดแทรกทำนองเพลงให้บทเพลงมีความไพเราะ สาม ระนาดทุ้ม ใช้ตีสอดแทรกทำนองเพื่อหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นในวง เพื่อเพิ่มอรรถรสและความสนุกสนานให้กับทำนองเพลง สี่ ระนาดทุ้มเหล็ก ใช้ตีดำเนินทำนอง เป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นเลียนแบบระนาดทุ้มไม้ มีลูกระนาดจำนวน สิบหก หรือ สิบเจ็ด ลูก การบรรเลงจะตีทำนองลักษณะเดียวกันกับระนาดทุ้ม สร้างความไพเราะสนุกสนาน ฆ้องวงใหญ่ใช้ตีเป็นทำนอง เป็นเครื่องตีที่ประกอบด้วยลูกฆ้องและฆ้องวง จะมีลูกฆ้อง สิบหก ลูก ฆ้องจะเป็นหลักของวง ควบคุมความถูกต้องของทำนองเพลง ต่อกันด้วย หก ฆ้องวงเล็กมีลักษณะคล้ายฆ้องวงใหญ่เลย แต่ลูกฆ้องจะมีขนาดเล็กกว่าและมีจำนวน สิบแปด ลูก ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูงนะคะ เจ็ด ปี่ในใช้เป่าดำเนินทำนอง มีบทบาทในการบรรเลง เป็นผู้ขึ้นเพลงและเป็นผู้ช่วยระนาดเอกในการนำวง แปด ปี่นอกใช้เป่าดำเนินทำนอง ลักษณะการบรรเลงจะคอยสอดแทรกทำนองเพลงในระดับเสียงสูง เก้า ขลุ่ยหลิบ ใช้เป่าเป็นทำนองคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงสูงแหลม สิบ ขลุ่ยเพียงออ ใช้เป่าเป็นทำนองคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะในระดับเสียงกลาง เอ็ด จะเข้ ให้ดีดเป็นทำนองและรัวเป็นเสียงยาว โดยจะบรรเลงเป็นหลักในการดำเนินทำนอง และคอยสอดแทรกทำนองให้เกิดความไพเราะ สออู้ ใช้สีเป็นทำนอง โดยเป็นผู้ตามในวง ลักษณะการบรรเลงจะหยอกล้อและยั่วเย้าไปกับเครื่องดนตรีอื่นให้เกิดความสนุกสนาน มีเสียงทุ้ม สอด้วง ใช้สีเป็นทำนองและรวมเป็นเสียงยาว เป็นลักษณะในการดำเนินทำนองของวงดนตรี มีเสียงแหลม สุดท้าย สิบสี่ ซอสามสาย ใช้สีเป็นทำนอง คลอไปกับวงดนตรี หรือบรรเลงคลอไปพร้อมๆกับการขับร้องค่ะ นี้เราก็จบเพียงเท่านี้ ครูอ้อขอสวัสดีค่ะ
คาบหน้านะครับ จะไม่มีคลิปการสอน เดี๋ยวครูจะส่งใบงานให้กับนักเรียนทำกันนะครับ สำหรับคาบนี้สวัสดีครับ